สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอไพ่ Key of Love นะคะ มาเป็น guideline ให้เรานะคะทำไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นกับพวกคุณคนที่มีพลังงานเข้ามาพบคลิปนี้คืออะไรนะคะพวกคุณกำลังจะพบเจอกับอะไร ฟ้าหลังฝนค่ะ จบปัญหานะคะ จบอุปสรรคนะคะ จากนี้ไปคุณจะมีความสุขสมหวังดีทุกอย่างนะคะ หากมีคู่รักนะคะ อาจจะมีการได้ขอแต่งงาน คนรักที่ห่างหายไปนะคะ จะมีโอกาสนะคะที่เขาจะกลับมาค่ะ เป็นเหมือนดังฟ้าหลังฝนค่ะ โอเค ได้หัวข้อของคลิปวันนี้แล้วนะคะ คือฟ้าหลังฝนเนาะ ฟ้าหลังฝนดีมากๆเลยนะคะ ใครๆก็รู้ว่าทุกครั้งที่หมดพายุฝนไปก็จะท้องฟ้าก็จะสะอาดใสงดงามเนาะ โอเค วันนี้เรามาดูพลังงานไพ่นี่นะคะ Lightseer Tarot นะคะ โอเค ฟ้าหลังฝน ฟ้าหลังฝนของพวกคุณนะคะ คนที่มีพลังงานดีๆ เราเชื่อว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ ในวันนี้ ตั้งสมาธินะคะ สิ่งดีๆใดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเป็นฟ้าหลังฝนนะคะ ของพวกคุณ ของคุณนะ โอ้ ใบแรก ครึ้มมัวมาเลยนะคะ <laughs> ใบแรกก็หมอกมัวมาเลยนะคะ มา Five of Cup นะคะ Five of Cup คือจริงๆแล้วมันเป็นพลังงานของคนที่คิดถึงอดีต ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เชิงกับจมอยู่กับอดีตนะ แต่ว่ายังมีความรู้สึกที่ดีๆที่มันยังไม่ลืมนะคะ มีอดีตที่ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ สี่ไม้เท้า ตรงนี้เรามองว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรักเขามากๆมาก่อนเลยอะถึงกับบางคนแต่งงานกันแล้วด้วยนะคะ เคยคุยเรื่องแต่งงานกันมาก่อนแล้ว แล้วก็คุณทั้งคู่ก็พยายามอย่างเต็มที่เลยอะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไพ่ของความเสียใจนะคะ การคุณมีปัญหากัน จริงๆไพ่5เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการตามง้อก็ได้นะคะ เรามองว่าคุณเนี่ยเคยมีรักที่ดีและมั่นคงนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีรักที่มั่นคงแล้วก็ ทำงานอย่างหนักเลยด้วย ทำงานในความสัมพันธ์นะคะ ทั้งเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว พยายามมุมานะตั้งใจทำงานนะ แต่ก็มีเรื่องให้ขัดแย้งบาดหมางกัน พูดกันไม่เข้าใจ ไม่ฟังกันอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีเป็นปัญหาเกิดขึ้น บางคนก็ยังจมปักอยู่กับอดีต ทั้งๆที่มี ความรักดีๆอยู่เป็นปัจจุบันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังนึกถึงแต่เรื่องอดีตเก่าๆเดิมๆนะคะ แล้วก็ เหมือนคุณทั้งคู่ได้มีการเริ่มต้นใหม่ จะมีการเริ่มต้นใหม่กันเกิดขึ้นนะ แล้วยังไงต่อ เนี่ยค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะ เป็น4ถ้วยนะคะ สถานการณ์ที่หยุดที่นิ่งเงียบกันไปนะ ตอนนี้เลยเห็นไหมคะ เป็นไพ่ที่มีใครคนหนึ่งอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอะ เบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่มัน นิ่งเงียบแบบนี้อะ เขามีการได้ไปขอพรนะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าเหมือนเขาอยากจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาอยากจะเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่พวกคุณทะเลาะกัน แล้วก็จบจากกันไปแบบกระทันหันเลย ไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำ ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ทันได้รู้มาก่อนเลยว่าพวกคุณจะต้องแบบ จะได้กลับมาคบกันอีกไหม เป็นสถานการณ์ที่คุณ ไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะ แต่จักรวาลบอกนะว่า Two of Cups ขึ้น พวกคุณเป็นคู่แท้ นะคะ เป็นคู่แท้ของกันและกัน คือยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ทุกความรักก็ต้องมีปัญหานะคะ เพราะว่ามันก็ไม่มีรักไหนที่มันดีทุกวันหรอกเนาะ ใช่ไหมคะ มันก็ต้อง นั่นแหละ มีปากเสียง มีคอนฟลิกต์กันบ้าง บางอย่างก็คุยกันไม่เข้าใจ บางทีก็รู้สึกเบื่อแฟนบ้างอะไรบ้าง แต่ถามว่า สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นครอบครัวยังรักกันดีอยู่ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นไพ่ หนึ่งไม้เท้า อาจจะเป็นคนละ ธาตุไฟได้นะคะ หรือว่าจะเป็นราศีสิงห์ได้ เพราะเห็นมีสิงโตเนาะ ทีนี้นะคะ บอกเลยว่ามันจะมีการได้ กลับมาปรับความเข้าใจได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าจริงๆ7ไม้เท้าก็เป็นเลขแห่งการสื่อสารได้นะคะ เป็นการสื่อสาร การเจรจาการพูดคุย แต่ว่าอาจจะมาทางช่องทางโซเชียลมีเดีย นะคะ แล้วก็ คนคนนั้นเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าเรามองว่ามันขึ้นหนึ่งไม้เท้ากับราชาไม้เท้าอะค่ะ เขาอยากมาขอโอกาสจากคุณ คนที่เขายังลืมคุณไม่ได้เลยอะ คนที่คุณเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ อาจจะเคยแต่งงานกันแล้ว มีลูกกันด้วย หรือถ้าไม่มีลูกคุณเคยแบบเหมือนพูดเรื่องอนาคตด้วยกันน่ะ วางแผนกันไว้ว่าเราจะทำอะไรกันในอนาคตมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ นี่คืออดีต คือพวกคุณก็จริงๆเป็นคู่แท้กันนะ ทีนี้ เราว่าเขาคนนั้นนะคะ มีไปขอพรด้วยนะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยว่า ขอให้มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ คนคนนี้รักคุณนะคะอ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อเอ่ย ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ไพ่ออกมา เป็นเห็นไหม เขาแอบสืบแอบส่องแอบดูคุณด้วยนะ แล้วก็จะมีการสื่อสารมาจริงๆ เขาเฝ้ารอ อาจจะมีการเดินทางได้มาหานะคะ เป็นการรอการเดินทางอ่ะ เป็นการรอคอย มีคน เหมือน เป็นคนทางไกลนะ ใช่นะคะ รอที่จะมาพูดมาสื่อสารมาเจรจากับคุณให้รู้เรื่องนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตาพรหมลิขิตค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกเลยว่าโชคชะตาของคุณนะคะกำลังจะเปลี่ยนแล้วนะคะ กงล้อแห่ง จักรวาลนะคะ เคลื่อนที่แล้ว จากนี้ไปคุณจะพบแต่สิ่งที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณรออยู่จะสิ้นสุดการรอคอย คุณจะได้กลับมาพบมาเจอนะคะ คุณคบอยู่กับชาวธาตุไฟแน่นอน อาจจะมีคนเกิดปีมะเมียด้วยก็ได้นะ เพราะว่ามีม้ากระโดดนะคะ แล้วก็ไฟไพ่ใบนี้จริงนะคะ คนนี้เขาแอบสืบแอบส่องคุณ คุณอาจจะเห็นว่า ไม่มีความเคลื่อนไหวจากเขาเลยใช่ไหม แต่เนี่ยตรงนี้บอกเลยนะ อัศวินดาบ เขาส่องคุณอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ เพราะว่าขึ้น Knight of Wands กับ Knight of Swords เนาะ รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเด็กกว่านิดหน่อย หรือว่าอายุมากกว่านิดหน่อย ไม่เกิน1ปี หรือว่าหลักเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ได้อายุต่างกันมากเลยนะคะ ทีเนี้ยเขาแอบส่องคุณน่ะ เขาส่องคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยาก กลับมาหาคุณนะคะ มันเป็นโชคชะตาแห่งพรหมลิขิตนะคะ ตัวเขาก็รู้นะว่า บางทีคุณเถียงกันทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอะแต่ก็ไม่ยอมกันไง ต่างคนต่างก็เอ้ยความคิดฉันก็ถูกนะ ฉันเติบโตมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ พวกคุณเป็นคนไกลค่ะ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะ เขารอการเดินทาง การติดต่อจากคุณ อยากเดินทางมาหาคุณ อยาก booking อยากพวกคุณสื่อสารกันทางจิตได้ด้วยนะ คนคนนี้คิดถึงคุณมากค่ะ คนคนนี้มีความคิดถึง มีความคะนึงหา เขาเศร้านะ เขาห่างกับคุณน่ะ เขาเศร้ามากๆ เขาอยากมีครอบครัว อยากสร้างอนาคตนะคะ เขาไม่อยากอยู่ไกลกับคนรักเลย มันเป็นความเศร้าที่เขารู้สึกว่าทำไมความห่างไกลถึงทำให้เขาทรมานได้มากขนาดนี้ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ค่ะ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่นะ มาเหมือนเขาเรียกว่าอะไร มาใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินต้นไม้ที่เขาเคยปลูกเอาไว้ แล้วมันยังไม่เจริญงอกงาม เขาอยากทำให้มันผลิดอกออกผล คนคนนี้นะคะ เป็นคู่กับคุณนะคะ ไพ่ใต้สำรับเมื่อที่เปิดครั้งแรกเป็น King of Wands เนาะ ตรงนี้เปิดได้ Queen of Wands ค่ะ แล้วขึ้นคู่กับ Wheel of Fortune บอกได้เลยนะคะว่าพวกคุณคือโชคชะตา พวกคุณคือมาพบกันด้วยพรหมลิขิตนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ทีนี้เนี่ยตัวคุณกับตัวเขาเป็นคนที่บ้างานมากๆ คุณทั้งคู่เนี่ยชอบทำงาน บ้างานเป็นเรื่องดีนะเราว่ามันดีมากๆเลยนะคะยังไงเราว่าคุณมีโอกาสเป็นธาตุดินกับธาตุไฟนะมีคนหนึ่งดินคนหนึ่งไฟนะคะดินก็กันพฤษภมังกรไฟก็สิงห์เมษแล้วก็ธนูได้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะคะแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยคุณเป็นคนที่อาจจะมีเซนส์จิตสัมผัสนะอย่างรู้กันได้นะคะหัวใจคิดกันยังไงนึกถึงยังไงบางทีตื่นมากลางดึกไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมที่ตื่นมาเพราะเขาส่งกระแสจิตมาหาคุณเขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาขอโอกาสกับคุณค่ะหนึ่งถ้วยเป็นใบขอแต่งงานก็ได้ด้วยนะคนคนนี้จะกลับเข้ามาค่ะคนที่เขาแอบสืบแอบส่องแอบดูคุณเขาอยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะหากเขาเคยพูดไม่ดีกับคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ชอบในการกระทำของเขาบางสิ่งบางอย่าง คนคนนี้ต้องการโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะเขารักคุณจริงใจแล้วก็มีโอกาสได้เลยที่เขาจะขอคุณแต่งงานมั่นหมายนะนี่ไงไพ่แต่งงานขึ้นจริงๆคุณมีโอกาสได้แต่งงานกับเขาเขาจะขอคุณแต่งงานค่ะคนคนนี้บอกเลยว่าโอกาสที่เขาอยากได้รับจากคุณก็คือโอกาสที่จะให้เขาได้เป็น สามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณนะคะ คนคนนี้ต้องการความชัดเจนความแน่นอนเขากลับมาครั้งนี้ไม่ใช่แค่มาคบเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์อีกแล้วแต่เขาจะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อให้เป็นครอบครัวไปในอนาคตนะคะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการมาดูไพ่ใต้สำรับสามเหรียญค่ะไพ่วนกลับค่ะเขาวนกลับมาแน่นอนมันเป็นไพ่แห่งการวนกลับมาสามเหรียญนะคะคนคนนี้เขาอาจจะเนี่ยเราว่าเป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละอาจจะพวกคุณนะคุยกันแบบสามารถคุยกันแบบเพื่อน สามารถปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลยนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ เพียบพร้อมอะอยู่กับคุณนะเชื่อไหมว่าสามารถทำให้เขานะทั้งสุขและเศร้าได้ในภายในชั่วโมงเดียวคือเหมือนคุณมีอำนาจที่จะทำให้เขาแบบ ถ้าคุณอยากให้เขาสุขคุณก็ทำตัวน่ารักแต่ถ้าเหมือนคุณบงการความรู้สึกของเขาได้อะนะคะ แบบคนคนนี้นะอารมณ์สวิงมากเลยนะถ้าไม่ได้อยู่กับคุณน่ะ ต่อให้อยู่กับคุณถึงเขาจะสวิงแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะ แบบมันเป็นความสุขที่เขาต้องการมันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่า คุณมี อำนาจเหนือ จิตใจเขาอะค่ะ คือคุณไม่ได้ไปบังคับไม่ได้ไป บอกให้เขาทำนั่นทำนี่นะแต่เขาไม่มีอำนาจเหนือจิตใจเนี่ยหมายถึงว่า แค่คุณเหมือนเบะปากจะร้องไห้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำอ้อนๆเขาอะเขาก็ยอมคุณแล้วคุณจะเอาอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่มีอำนาจเหนือจิตใจโดยที่ว่า เขาไม่อยากให้คุณเสียใจหรือไม่อยากให้คุณโกรธถ้ารู้ว่าทำอย่างนี้แล้วคุณจะโกรธแค่คุณทำแบบหน้าบึ้งๆนิดนึงเขาจะรู้แล้วว่าอุ๊ย อันนี้ไม่เอาไม่เอาไม่ทำไม่จับไม่แตะไม่ยุ่งไม่มองอะไรแบบนี้เลยนั่นคือคนที่มีอำนาจเหนือจิตใจ คนที่ไม่ต้องพูดอะไร คนที่แค่แสดงกิริยานิดๆหน่อยๆ แค่ทำตามองค้อน หรือว่าทำท่างอน หรือว่าหันหลัง หรือว่าทำเป็นไม่พูดนิดเดียว คนคนนั้นจะรู้สึกเดือดร้อนหัวใจเป็นอย่างมากเลย เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำอะไรผิด เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า คือเราเรื่องมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่คุณงอนนิดๆหน่อยๆ การที่คุณแบบมีปฏิกิริยาให้รู้ว่ารักเขาแต่ก็งอนเขา มันทำให้เขาไปไหนจากคุณไม่ได้ มันทำให้เขาอยากจะตามคอยตามใจคอยเป็นทาสคุณ อยากจะง้อคุณ อยากจะเห็นรอยยิ้มของคุณ แค่คุณยิ้ม แค่คุณหัวเราะ เห็นคุณสนุกสนาน เขาก็รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นความสุขของเขา เขาเกิดมาเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับคุณ ถ้าไม่มีรอยยิ้มของคุณก็เขาอยู่ไม่ได้อะนะ คนคนนี้ เขาต้องการให้คุณมีความสุขเสมอ ไม่ว่าอย่างไรแล้วแต่เขายอมนะ เขาจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็เหนื่อยได้เลย คือแบบแค่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอลกันหรือรูปภาพนะคะ คนคนนี้คือเฝ้ารอ เฝ้าคอยและปรารถนา มีแรงปรารถนาอย่างยิ่งยวดเลยที่จะเข้ามาสานรักครั้งนี้ให้มันเติบโตเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นครอบครัวกันได้ เขาอยากแต่งงานกับคุณแบบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าขึ้นมาทั้งสองรอบเลยนะคะ เป็นไพ่ที่เขาอยากแต่งงานกับคุณ เป็นคนไกลที่เขาอยากเดินทางมาหาคุณ เดินทางมาง้อคุณ คนที่เคยมีปัญหา คนที่เคยเถียงกัน ตอนนี้เขารู้ตัวแล้วนะ ว่าความรักมันก็คือการที่เราจะต้องถอยกันคนละก้าว หากคนนี้เดินล้ำมา โอเค ถ้าเราล้ำไปมันก็ชนกันถูกไหมคะ ก็ต้องผลัดกันถอยผลัดกันก้าวนะคะ ความรักก็ถึงจะได้เจริญงอกงามไป อ่ะ ลองให้ไพ่ Angel บอกนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ และเขาคนนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ ขอสถานการณ์อันใกล้ๆก่อนเนาะ อนาคตอันใกล้นะคะ 1-3 เดือนนี้นะคะ ไพ่ Angel นะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ย โอ้ ใบนี้จะออก Pay attention to the red flag นะคะ ให้คุณมองหาสัญญาณเตือนนะคะ จะมีสัญญาณ Healing Family Issue ช่วงนี้ให้คุณดูแลครอบครัวนะคะ หากมีลูกมีหลาน มีพ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ต้องดูแลท่านนะคะ พี่น้องอะไรต่างๆที่หรือว่าปัญหาหนี้สินเกี่ยวกับทางบ้านให้คุณเคลียร์ตรงนั้น ตั้งใจเรื่องตรงนั้นไปก่อน แล้วก็ release your ex ค่ะ ให้ลืมอดีตที่ผ่านมา อดีตที่เขาเคยพูดให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือมีสิ่งอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบเลยแบบนี้ flirt นะคะ จะมีคนมาจีบคุณค่ะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณ และ separation เห็นไหมคะ ช่วงนี้เนี่ย การแยกจากเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทรมานใจเขาอย่างมากเลย มีโอกาสนะที่จะมีคนใหม่ๆมาจีบคุณด้วยนะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้คุณนะ มั่นคงในความรัก อาจจะเป็นบททดสอบบทหนึ่งก็ได้นะคะแล้วไงต่อ separation to love ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้คุณอาจจะมีการแยกจาก แล้วก็อาจจะมีคนที่เข้ามาจีบคุณ คุณอาจจะอยากดูแลครอบครัวตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็อยากจะลืมปัญหาในอดีตไป แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่จักรวาลเนี่ยเหมือนจะยังมีความลับที่ไม่บอก 100% กับคนที่มาพบคลิปนี้นะ แต่อย่างเดียวที่เรารู้เลยนะคะ ว่าในชาติภพนี้คุณมีรักแท้อย่างแน่นอนนะคะ คุณมีรักแท้อย่างแน่นอน คนคนนี้นะคะ เป็นรักแท้ คนอาจจะเป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนที่ separation กัน หรือว่าคนที่จะเข้ามาจีบคุณใหม่ แต่ไพ่เตือนแค่ว่าให้คุณน่ะปลดปล่อยอดีตไป หมายถึงว่าลืมเรื่องราวที่มันเลวร้ายนะคะ แล้วก็คิดบวกเข้าไว้ ดูแลครอบครัวแล้วตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็รอฟังสัญญาณเตือนจากจักรวาลนะคะ หรือว่าติดตามฟังคลิปของเราไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ โอเค แล้วเขาคนนั้นมีข้อความอะไรอยากฝากบอกคุณคะ คนคนนั้นนะคะ ที่คุณนึกถึงนะคะ คนที่เป็นพลังงานตามหน้าไพ่นะ เขามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่จะอยากบอกคุณให้ทราบ ก็คือ I leave when I saw you with someone เขาหลบหลีกไปเมื่อตอนเขาเห็นคุณอยู่กับใครคนหนึ่ง ว้าว เขาขี้หึงด้วยนะคะเนี่ย คนคนนี้ I hope that you can forgive me one day ค่ะ ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉันได้ในสักวันนะคะ I wish I had treat you better ค่ะ เห็นไหม เขาอยากดูแลคุณ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อยากดูแลคุณให้ดี แบบให้ดีเลยแหละ มันเป็นภารกิจของเขาอะ คือแค่เขาเห็นคุณมีความสุข ให้คุณอยู่สุขอยู่สบายอะค่ะ เขารู้สึกว่าชีวิตเขาอะมันสำเร็จแล้ว ความสำเร็จของเขามันไม่ใช่การเรียนหนังสือจบ หรือว่าการที่เขาได้เป็นผู้บริหารใหญ่โตนะ จริงๆแล้วเนี่ย พวกนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาสามารถควบคุม control ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ และเขาอยากจะให้มันเป็นไปในแต่เรื่องราวดีๆ ก็คือตัวคุณ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนขี้ดื้อนะคะ ทีเนี้ยแล้วตัวเขาก็อยากที่จะแบบดูแลคุณให้ดีอะนะ เขาอยากรวย เขาอยากเปย์คุณ ไม่ว่าคุณไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนที่อยากได้เงินทองเขา แต่เขารู้ว่าสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุข ให้คุณสบาย อยู่สบาย สุขกายสุขใจได้ ก็คือการที่เขาเนี่ยทำงานหนักเพื่อที่จะทำให้คุณ เพื่อจะพาคุณไปเที่ยวได้นะคะ หรือก็ไม่มีอะไรที่ขาดแคลนนะ เขาอยากเติมเต็มให้คุณตลอดเวลานะคะ คนคนนี้ นี่ คนคนนี้บอกว่า I know that I crossed the line with you ฉันรู้ว่าฉันล้ำเส้นคุณ ฉันข้ามเส้นของคุณ I feel you leaving me behind ฉันรู้สึกว่าคุณกำลังทิ้งฉันไว้ข้างหลัง It was my fault but I blame you นะ ฉันรู้เป็นความผิดของฉันเอง แต่ฉันกลับโทษคุณนะ อาจจะเป็นเพราะคำพูดอะที่เขาพูดไม่ดีกับคุณ เคยพูดไม่ดีกับคุณ นะคะ นี่ I wish I could take back my word ฉันหวังว่าฉันจะสามารถถอนคำพูดได้นะคะ คำพูดที่เคยแบบพูดทิ่มแทงหัวใจอะทำให้คุณเสียใจอะเขาอยากบอกนะว่าเขาอยากจะถอนคำพูดคำนั้น อยากจะตบปากตัวเองอะนะคะI lost myself for a little while บางครั้งฉันก็ลืม ตัวตนไปชั่วขณะหนึ่ง บางทีเขาอาจจะ พูดอะไรไม่ทันได้ยั้งคิดอะค่ะ ลืมตัวไปนะ และนี่ I know I was distraction from your pain ฉันรู้ว่าฉัน เหมือนหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจากคุณ การที่เขาออกมาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวด ทำให้คุณรอคอย แล้วเขาอาจจะทำเหมือนไม่ได้สนใจอะแต่ว่าจริงๆเขาสนใจนะคะ เขารู้นะว่าคุณเสียใจ แต่ว่าเขาอะ อาจจะอยากไปทุ่มเทกับงานเพื่อที่จะมาได้ดูแลคุณให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะคะ สรุปนะ ฟ้าหลังฝนของคุณนะคะ เราว่านะคุณมีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกับคนที่อยู่ห่างไกลกัน คนคนนั้นอยากมาสร้างครอบครัวกับคุณค่ะ เขารู้สึกผิดที่เหมือนโทษคุณ หรือว่าพูดไม่ดีกับคุณนะคะ เขาหวังว่าคุณจะยกโทษให้เขาได้ เขาอยากถอนคำพูดที่เคยพูดกับคุณไม่ดีนะคำคำนั้น แล้วเขาก็ มีบางเรื่องอะค่ะ เหมือนเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขารักคุณคิดถึงคุณแค่ไหน รอมาเจอคุณแบบทรมานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ต้องเก็บเอาไว้อะนะคะ เป็นคนที่แบบอดทนในการรอคอยมากๆเลยนะคะ ยังไงแล้วอะ ฟ้าหลังฝนของคุณน่ะจะจบสวยแน่นอนนะคะ เพราะว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเนี่ย มันก็เข้ามาแล้วก็ผ่านไปได้ใช่ไหมคะ ยังไงแล้วพลังงานรักแท้ power of love อะค่ะ พลังแห่งความรักเนี่ย ยังไงก็ต้องช่วยให้คนทุกคนนะมีแรงมีกำลังใจสู้ต่อนะคะ ยิ่งคุณเปรียบเป็นเหมือนกับ แรงบันดาลใจของเขาอะเขายิ่งไปไหนจากคุณไม่ได้ละค่ะ แล้วก็ยิ่งทำให้เขามีแรงที่จะฮึดสู้ในแต่ละวันนะคะว่าเขามีเป้าหมายเพื่ออะไร เขาต้องการไปพบกับใคร เขาจะต้องการให้ชีวิตในอนาคตเป็นแบบไหน มีใครที่รอเขาอยู่ คนคนนี้มีเป้าหมายในชีวิตเป็นคุณค่ะนะคะ ฟ้าหลังฝนของเขานะคะ สายรุ้งที่สวยงามของเขานั่นก็คือคุณนะคะ ยังไงเราขอให้คนที่มาพบคลิปนี้นะคะ ก็ได้ reunion กับความรักนะคะ แล้วก็ขอให้หลังจากนั้นก็มีแต่ความสว่างสดใสงดงามนะคะ เดินเคียงคู่กันไปตลอดเลยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ทัก add ลิงก์ IG ได้นะ Solar Tarot นะคะ 11 นะคะ